สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest 2 Evolution นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำตัวของ Content Endgame อย่าง Sea Dragon Hard Mode นั่นเองเนาะก็เรียกว่ามาเกริ่นไว้ให้ก่อนคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลง ผู้เล่นหลายๆคนที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะวันที่ผมทำคลิปเนี่ยก็น่าจะเลเวลหกสิบ กันไปเยอะแล้ว แต่ว่า อ่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเล่น Sea Dragon แบบ Hard เนาะด้วยความที่มันยากนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะเล่นแค่ตัวของ Normal ต้องบอกก่อนว่า Sea Dragon แบบ Normal กับ Hard เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ ทั้งในแง่ของเลือดบอส damage ที่บอสตีใส่เรา อ่าของรางวัลนะครับ เท่าที่รู้มาคือแบบ normal เนี่ยของรางวัลถ้าผ่านจะได้แค่ด่านละ สาม ชิ้นนะครับ แต่ว่าแบบ hard เนี่ยถ้าผ่านเนี่ยผ่านทุกคนนะนะอ่าแบบว่าลงครั้งแรกทุกคนเนี่ยมันจะสุ่มได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด ชิ้นเลยนะครับ คือได้ของรางวัลเยอะมาก คลิปนี้ก็คือจะมาแนะนำการว่าสิ่งที่ผมพลาดไปในตอนที่ผมลงครั้งแรกเนี่ยว่าผมพลาดอะไรไปบ้างนะครับ อ่าก็เรามาเริ่มกันก่อนเรื่องของ Sea Dragon เนาะก็มันเป็นคอนเทนต์เลเวลหกสิบนะครับก็สำหรับโหมดยากเนี่ยผมไม่เคยลงโหมดลงโหมด normal นะก็คือพอผมเลเวลถึงเนี่ยก็คือในกิลก็พากันลงยากเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะลงแบบทั่วไปเนี่ยหรือว่าแบบธรรมดาเนี่ยมันอ่าเขาเรียกว่าโหมดง่ายด้วยซ้ำเนี่ยเป็นโหมดง่ายเนาะมันได้ของรางวัลน้อยครับเราลงทั้งทีเราเอาของรางวัลเยอะๆไว้ก่อนไว้กะว่าของเต็มแล้วเนี่ยค่อยมาลงที่แบบง่ายเพราะว่ามันจะมี quest อ่ะสำหรับใครที่ทำ quest ตันหมดแล้วนะครับมันจะมี quest ที่ให้เราลง Sea Dragon อันนี้เนี่ย มันต้องลงแบบง่ายเท่าที่รู้มานะครับซึ่ง ผมยังไม่ได้ลงลง hard ผ่านแล้วมันไม่นับ quest ให้ครับเข้าใจว่าน่าจะต้องลงแบบง่ายก็ไม่เป็นไรช่างมันก็ดองไว้ก่อนไว้ของเราครบทั้งตัวเมื่อไหร่ก็ค่อยไปลงก็ได้ละมั้งอันนี้ผมยังไม่ได้ลงเนาะอ่ะมาต่อกันก็มันจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้เนาะเรื่องของ Sea Dragon ก็คือมันจะไล่ไปทั้งหมดห้าด่านนะครับจนเจอบอสไล่ไปเรื่อยๆทุกด่านทุกด่านอันนี้เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปไกด์ออกมาให้อีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับว่าแต่ละด่านเนี่ยมี mechanic อะไรที่ควรจะรู้อะไรที่ต้องระวังบ้างเล่นยังไงบ้างอะเนาะคลิปนี้มาแนะนำคร่าวๆก่อนก็ประมาณนี้ทีนี้เรื่องของค่าพลังก็จะสังเกตว่าเขาระบุเอาไว้ว่าใช้ค่อนข้างสูงเลยนะครับที่ด่านแรกเนี่ยคือล่อไป เก้าหมื่น อ่าไม่ใช่สิด่านแรกเหมือนจะเป็นเออถูกแล้วนี่แหละ Serpent Lair Rock อันนี้ อันนี้คือด่านแรกนะครับใช้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ด่านที่สองก็คือ Defense Island อันนี้ก็ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ Volcano Island อันนี้ก็ เก้าหมื่นแปดพัน เนี่ยก็ครับคือค่าพลังมันก็จะไล่ไปสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่เห็นเลยนะครับโดยปาร์ตี้ที่พวกผมลงกันผ่านเนี่ยจริงๆแล้วค่าพลังมันจะ อ่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน แหละคือมีเกิน หนึ่งแสน อยู่สองคนครับคนที่แบก damage นะครับส่วนที่เหลือก็จะแถวๆ แปดหมื่น หมดเลยนะครับก็ผสมผสมกันไปก็พอถูๆไถๆกันผ่านอยู่เนาะทีนี้ก็ถ้าลงไม่ผ่านก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปด้วยความที่ถ้าเราลงผ่านด่านหนึ่งมันได้ของรางวัลถึงอ่าผมตีให้ต่ำๆแล้วกันเจ็ดชิ้นอืมมันดีกว่าการที่เราไปลง normal แล้วได้แค่สามชิ้นแน่นอนครับทีนี้เราก็ต้องมาเรียกว่าจัดสรรแบ่งของรางวัลกันดีๆคุยกันให้เคลียร์นะครับว่าของที่ drop มาเป็นธาตุอะไรใครกดเอาใครกดไม่เอาอะไรตรงนี้สำคัญมากนะครับคือคนที่ไม่เอาเนี่ยเราจะต้องกด เรียกว่ากดปล่อยผ่านด้วยไม่ใช่ปล่อยไว้เฉยๆ ถ้าปล่อยไว้เฉยๆโดยที่ไม่ได้กดอะไรเลย คือมันจะเป็นการที่เราเนี่ยทอยลูกเต๋าไปด้วยในตัวทอยแบบ auto นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครจะเอาชิ้นไหนกดเอา ใครไม่เอากดไม่เอาด้วยนะครับ ไม่งั้นของมันจะถูก roll ให้เราด้วยอยู่ดี อันนี้สำคัญมากที่ผมลงกันครั้งแรกเราไม่รู้ว่าแบบ คือตอนแรกเข้าใจว่าถ้าเราจะไม่เอาของเนี่ยเราแค่ไม่กด roll ก็น่าจะพอแล้วแต่มันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราไม่กด roll เนี่ยมันจะเป็นการที่ roll ของ auto ให้เรานะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันในภายหลัง เผื่อเรา fix กันแล้วว่าถ้าเป็นของมืดเนี่ยคนที่ใช้มืดเท่านั้นจะกดใช่ไหมแล้วคนที่เล่นธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือไป กลายเป็นว่าเขาไม่ได้กดก็เขาก็ไปแย่งของด้วยเขาอาจจะมีสิทธิ์ได้ไงเอออะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของการทอยของคุยกันให้ดีและตั้งสติให้ดีเพราะเมื่อเราผ่านด่านแล้วมีเวลาแค่ยี่สิบ ยี่สิบหรือสามสิบวิเท่านั้นนะครับในการเลือกดูของทั้งหมดรีบกด เพราะว่าถ้ากดช้านั่นหมายความว่าเราก็จะไปสุ่มกันทุกอันอ่าทุกชิ้นด้วยนะครับประมาณนี้คือมันให้เวลามาน้อยครับในการที่เรามาเลือกของคัดของกันตอนที่ลงผ่านแล้วเพราะฉะนั้นสำคัญรีบดูรีบกดให้เคลียร์ให้มันเข้าใจกันทุกคนนะครับเรื่องของการรับของก็น่าจะประมาณนี้อันนี้คือเป็นเรื่องหลักๆเลยนะครับที่ผมอยากมาแนะนำกันคือของมันเลื่อนดูข้างล่างต่อได้ พอจบดันเสร็จเนี่ยของมันโผล่ขึ้นมาแค่สี่ชิ้นใช่ป่ะมันเลื่อนขึ้นเพื่อดูข้างล่างต่อได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมพลาดตอนผมลงผ่านครั้งแรกผมเข้าใจว่ามันขึ้นมาแค่สี่ชิ้นผมก็เลยกดแค่สี่ชิ้นครับและไอ้ของข้างล่างที่เราไม่ได้เลื่อนไปดูมีอีกตั้งสามชิ้นสี่ชิ้นเลยที่เราไม่ได้ดูไม่ได้เห็นไม่ได้ไปกด อ่ากดเอาไม่เอากับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของรางวัลไปแล้วเนาะก็มีเรื่องของโหมดการเล่นด้วยนะครับก็คือผมอ่าเพื่อนๆบอกมาว่าถ้าคนลงไอตัวของแบบทั่วไปนะผ่านแล้วเนี่ยจะไม่สามารถลงยากได้อืมและคนที่ลงแบบยากแล้วเนี่ยจะไม่สามารถไปลงแบบทั่วไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่เราจะหาตี้ชวนเพื่อนลงกันเนี่ยคือคุยกันให้เคลียร์ก่อนนะครับว่าจะลงแบบไหนเพราะว่ามันจะลงได้แค่แบบเดียวเนาะสำหรับคนที่ค่าพลังไม่สูงอยากได้รับประสบการณ์การเล่นที่แบบอย่างน้อยขอลองเล่นจนจบก่อนก็จะอาจจะพากันลงแบบง่ายถูกไหมอ่าแต่ใครที่แบบแบบสายโลภหน่อยอย่างพวกผมอะไรเงี้ยผมก็จะพากันลงยากเลยครับเพราะเอาของเยอะอย่างที่บอกไปว่าคือถ้าเราลงผ่านด่านหนึ่งเราได้ทีละ เจ็ดแปด ชิ้นนะครับเราลงไปถึงแค่ด่านสามมาเท่ากับว่าเราได้ของรางวัล เท่ากับหรืออาจจะเยอะกว่าแบบลงอ่าทั่วไปเนี่ยลงตัวโหมดง่ายจนถึงมังกรเลยนะครับก็จะมีเรื่องนี้ด้วยก็คุยกันให้เคลียร์กับปาร์ตี้ที่พวกเราพากันไปเล่นเนาะแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือนะครับคือถ้าเราลงผ่านแล้วเราสามารถไปช่วยเหลือเพื่อนๆคนที่เขายังไม่ได้ผ่านได้นะเรียกว่าสามารถไปพากันไปแบกได้แต่ว่า เวลาที่เราไปช่วยคนที่ยังไม่ผ่านนะครับของรางวัลจะลดลงตามคนที่ผ่านในปาร์ตี้นะครับนับเป็นรายคนถ้าเข้าใจไม่ผิดเหมือนจะคนละประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เออจากประสบการณ์ของอ่าปาร์ตี้ของพวกผมนะครับเวลาที่ไปช่วยเหลือคนอื่นเนาะตอนนั้นที่ไปช่วยเนี่ยใช้สี่คนอ่าตี้มันแปดคนเนาะใช้สี่คนที่เคยผ่านแล้วไปช่วยอีกสี่คนที่ยังไม่ผ่านเวลาที่ผ่านในแต่ละด่านนะครับของรางวัลเหลือแค่สามชิ้นนะครับสามชิ้นสี่ชิ้นแค่นั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอ่าคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าให้คนอื่นไปช่วยเยอะๆเนาะและของรางวัลเรามันลดน้อยลงเนี่ยสู้เราไปลงธรรมดาเลยดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ตัดสินใจกันให้ดีๆเนาะแล้วก็อ่ะเขาจะมีตรงนี้อธิบายไว้ด้วยครับว่าคนที่ผ่านแล้วถ้าไปช่วยคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีได้ดาวแล้วก็เอาดาวมาแลกของตกแต่ง ใส่ตัวเราได้นิดนึงนะครับเป็นแบบเจ็ดวันกรอบโปรไฟล์กรอบทีมแล้วก็กรอบช่องแชทนั่นเองเนาะก็มีของรางวัลให้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ขยันไปช่วยคนอื่นเขานะครับก็ประมาณนี้คือไปช่วยได้นะครับแต่ผมคิดว่าคนที่จะไปช่วยอ่ะ อ่าตี้ที่มีคนที่เขาผ่านแล้วมาช่วยควรจะมีสักสามคนนะครับมีสักสี่คนขึ้นไปไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ของรางวัลมันได้น้อยคือถ้าของรางวัลมันจะได้น้อยแค่นั้นก็คือตั้งตี้พากันไปลงแบบง่ายก็ได้นะครับเอออันนี้ลองลองตัดสินใจลองคุยกันดูดีๆเนาะเออหรือใครอยากได้รับประสบการณ์นะแบบเอ้ยแบบยากมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวอยากรู้ของรางวัลอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะแค่อยากลองเล่นดูว่ามันยากขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับเออก็แนะนำกันประมาณนี้ ก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้รู้เอาไว้สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงเนาะใครที่เคยลงแล้วน่าจะรู้แล้วแหละเออแต่ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ลงก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เคยลงเนาะก็คลิปนี้มาแนะนำเล่าสู่กันฟังเฉยๆก่อนนะครับเออเกริ่นให้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะทำไกด์เรื่องของการลงในแต่ละด่านมาให้นะครับน่าจะปล่อยเร็วๆนี้แหละนะครับยังไงใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ